ก็คือเราจะไม่มีที่นั่งเราต้องไปแย่งที่นั่งกันเอาเองคือมันเหมือนกับนั่งรถธรรมดาเลยนะดูแบบมันเด้งดึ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 งตลอดเลยดูดิ Can I get one of this please? รถสั่นมากเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ Hello. Hello.
What's your name?
I'm Cake. You're from here?
Yes.
You're originally from like Kandy?
No.
What's your name, sir?
Angelo.
Angel. Nice to meet you, Angel.
Nice to meet you.
Yeah. <laughs> I will be right back again on 20. Can you check for me?
Sure. You did it from Agoda, right?
Yeah, Agoda for a night. Hello, sir.
Done.
Okay, thank you so much. Okay.
You're welcome.
Okay, see you later. I'm from Thailand.
Thailand.
Yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Wow, speak Thai. <laughs> All right. Okay, by the way, see you on 20. 20. Bye bye.
ขอบคุณ
Bye bye. Have a nice day. Okay. Hello.
Yeah. What time your train?
12:40.
2?
12:40.
12:40.
Yes. Is it a good time? พอดีนัดกับลุงไว้เดินมาเจอลุงตอนมากินข้าวเช้าพอดีก็เลยแบบว่าคิดราคาเท่า Uber เลย ก็เลยตกลงไปกับลุงเขานะครับ Hello. Okay, give you 300. Thank you. Thank you so much.
Okay, thank you.
บรรยากาศสถานีรถไฟหลักของกรุง Colombo นะครับผม Colombo ฟอร์ตนะครับทุกคน ซื้อตั๋วรถไฟก็สามารถมาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน แต่ผมว่าชัวร์สุดคือจองมาจากที่ไทยดีกว่านะ แบบจองล่วงหน้ามาชัวร์สุดครับ เพราะว่าตั๋วรถไฟที่นี่ก็เต็มเร็วมากนะ ไม่งั้นเราก็จะได้ไปนั่งแบบว่าเป็นชั้น3อะครับผมจะต้องมาแย่งที่นั่งกับคนอื่นเอานะ อันนี้ผมก็จองเป็นแบบว่า first class ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ารถไฟที่ Sri Lanka เป็นยังไงนะ ยาวนานพอสมควรนะ 8 ชั่วโมง ราคารถไฟจาก Colombo ไป Nuwara Eliya เนี่ยก็คือทั้งหมด 2,500 รูปี Sri Lanka นะครับ ก็โอเคนะ 8 ชั่วโมง ถึงนั่น 2 ทุ่มก็คงไม่ได้เที่ยวแล้วแหละครับ See me? It's the right direction. Not here.
No, no, no. Next train.
Next train, right? But here. Okay, thank you so much. โอเคครับ ถามเพื่อความแน่ใจนะ อีก1 ชั่วโมงเนี่ยผมก็รีบมาผมไม่เคยขึ้นไง ก็ต้องแบบว่ามาล่วงหน้าไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รถไฟ Sri Lanka นะครับผม นี่ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะทุกคน อ๋อ ตรงนี้มีร้านสะดวกซื้อด้วยนะ ฮัลโหล อ๋อมีขายถั่วขายขนมขบเคี้ยวนะครับ รถไฟจะมาแล้วนะครับทุกคน เพื่อนร่วมเดินทางค่อนข้างเยอะนะเป็น backpacker ชาวยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ไป อันนี้หมายเลขรถอยู่ตรงนี้นะ ผมนั่งหมายเลข25อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนนะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งผมนะครับ หมายเลข25วางกระเป๋า backpack ได้พอดีเลย อันนี้60 ลิตรนะครับ เหนื่อย อันนี้เป็นของ first class นะครับผม เขาก็จะมี fix ที่นั่งไว้ให้เลยนะ ที่นั่งก็เอนได้สบายเลยนะครับผม คือเหมือนเขาจะแบ่งเป็นมี standard class ก็คือชั้นที่ถูกที่สุด ก็คือเราจะไม่มีที่นั่งเราต้องไปแย่งที่นั่งกันเอาเอง แล้วก็มีชั้น second class นะครับ second class ก็จะเป็นอีก เกรดหนึ่งแล้วก็ first class แล้วก็จะมีแบบ sleeper class ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมีนั่งด้วย เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น first class นะ ราคา 2,500 รูปีนะครับ นี่ ผมว่าสบายดีนะทุกคน 8 ชั่วโมงก็โอเคอยู่อะ bye bye Colombo แนะนำนะว่าถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยแนะนำว่าอย่าเอากระเป๋าใหญ่มานะ เพราะว่าจะไม่มีที่วาง เหมือนเราต้องมาวางข้างบนตรงเนี้ย ของผมอะกระเป๋า 60 ลิตรก็เกือบยัดเข้าไม่ได้นะเนี่ย ก็มีฝรั่ง backpack หลายคนเลยนะที่ขึ้นขบวนเดียวกันกับผมเนี่ย แต่เขาไม่ได้ไปเมืองเดียวกันกับผมนะ ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปเมืองที่ชื่อว่าแคนดี้กันครับ แคนดี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมือง แลนด์มาร์คของ Sri Lanka เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะ ผมเน้นไปธรรมชาตินะครับผมรู้สึกว่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยจะผ่านหลายเมืองเมืองหลักๆเลยนะครับ ทั้งแคนดี้ เอลล่า Nuwara Eliya อะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้เราไปที่ Nuwara Eliya ก่อนครับ ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะครับทุกคน อ๋อ คือมันเหมือนกับนั่งรถธรรมดาเลยนะ ดูแบบมันเด้งดึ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 งตลอดเลยดูดิ นี่ดึงดึงดึงอยู่เนี่ย เนี่ยมันเหมือนเป็นตกหลุมตกบ่ออะไรไม่รู้อะ แอบน่ากลัวอยู่นะเมื่อกี้ ความเร็วก็จะประมาณเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายห้องน้ำให้ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวรอให้รถไฟแบบคงที่กว่านี้ก่อนนะ ตอนนี้มันเหมือนแบบว่ายังไม่ออกจากเขตเมืองนะครับ โอ้เขาก็มี ทุ่งนาเหมือนบ้านเราเลยนะครับ อันนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเป็น Sri Lanka นะ คิดว่าเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะอีกนะ เขาก็จะมีการตรวจตั๋วรถไฟด้วยนะครับ Thank you. ตั๋วรถไฟเนี่ยรักษาเท่าชีวิตนะตอนก่อนขึ้นมาเขาไม่ตรวจนะแต่ว่าพอหลังจากขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจนะครับ Samosa? Right. Can I get one of this, please? Yeah.
One.
Yeah. I'm sorry?
300.
300. How much?
200.
200. Okay.
Oh, sorry. 220. What is?
Thank you. Oh, sorry. ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีอะไรกินนะ ก็มีของขึ้นมาขายเฉยเลย เป็นขนมปังนะ มีลักษณะคล้ายๆกับซามโมซ่าครับทุกคน เปิดให้ดูนะ เนี่ย ผมเคยกินตอนเช้านะ อร่อยดี อันนี้เป็นขนมคล้ายๆกับขนมปังกะหรี่ปั๊บหรือเปล่า แต่ว่าเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ ข้างในจะเป็นไส้มันฝรั่งนะครับผม แล้วก็มีเหมือนโรยมาซาล่าไปเล็กน้อยนะ แล้วก็มีชีสด้วยนะครับผม อร่อย อร่อยมาก รถไฟมันสั่นมากครับ ตอนนี้เดี๋ยวพามาให้ดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีสองห้อง โอ้ห้องน้ำกว้างอยู่นะ แต่รถสั่นมากเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ โอ้รถไฟมันสั่นมากครับทุกคน ยืนไม่ไหวเลยเมื่อกี้ กลับดีกว่า Excuse me. Excuse me. โหเมื่อกี้แบบว่ารถไฟมันแบบมันไม่นิ่งอะครับทุกคนมันแบบว่ามันสั่นแบบว่าตกหลุมตกบ่อตลอดเวลาเลยอะแล้วถ้าเกิดคนจะไปถ่ายหนักอย่างเงี้ยทำยังไงอะไปขี้อะว่าง่ายๆครับ คือมันแบบยืนแทบไม่อยู่ครับทุกคน โอ้แถบชนบทของ Sri Lanka นะครับผมตอนนี้นั่งมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนนี่ก็ลักษณะก็คล้ายๆบ้านเราเลยนะแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับ จอดอยู่ที่สถานีแคนดี้นะ จอดอยู่นานแล้ว เมื่อกี้ถามคนท้องถิ่นเขาบอกว่าน่าจะจอดสักประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ไม่รู้จอดทำไมนะ ตอนนี้ก็5โมงตรงแล้ว เดิมทีผมต้องถึง Nuwara Eliya เนี่ย สองทุ่มสิบสามนะ Hello Hello.
What's your name?
I'm Cake.
Okay.
You're from here?
Yes.
You're originally from like Kandy?
No. Watercolor.
Kosakana. Oh, Kosakana. Okay. What's your name?
Sharvika.
Sharika. You?
Ritishan.
Lidition. Lidiction.
Ritishan.
Lidiction. Oh.
R R R.
Ara.
R. Ritishan.
It's <laughs> hard to pronounce. <laughs>
What's your name?
Cake.
Cake.
Yes, my nickname is Cake. ระหว่างที่กำลังรอรถไฟออกเนี่ย ก็มีน้องสองคนนี้แหละครับ ที่เข้ามาคุยเป็นเพื่อนผมให้พอได้หายเหงากันบ้าง ซึ่งน้องเขาก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่น้องไม่เข้าใจเนี่ย น้องเขาก็จะไปเรียกคุณพ่อมาแปลให้ครับ
What are you doing?
Nuwara Eliya. Nuwara Eliya.
Really?
Yeah. Yeah. <laughs> Hi, sir. <laughs> How to say hello in Sinhala?
Sinhala.
Hello.
Tamil.
Tamil. Oh, Tamil. You're Tamil, right? Oh, Tamil. How to say hello in Tamil? How to say hello in Tamil?
Vanakkam.
Vanakkam. Oh, Vanakkam. So I can agree like Vanakkam like this. <laughs> I do my YouTube channel. YouTube channel. Yeah. <laughs> ผมยืนคุยกับคุณพ่อน้องแล้วก็น้องๆอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 30 นาที รถไฟก็ยังไม่ออกครับ เมื่อกี้ไปคุยกับน้องแล้วก็พ่อน้องมานะ เขาบอกว่า รถไฟเนี่ยจะ delay 1 ชั่วโมงครึ่งนะ จากเดิมที่ผมจะถึงที่สถานีปลายทาง สองทุ่มสิบห้าเนี่ย ตอนนี้น่าจะถึงประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้านะครับทุกคน โห เขาก็งงกันทั้งรถเลยนะตอนนี้ เนี่ย ไม่น่าล่ะผมเห็นเขาบอกว่าเดินลงไปข้างล่างกัน ตอนแรกคิดว่าจอดแค่ 2-3 นาทีนะ แต่เนี่ยปาไปชั่วโมงหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวจะออกอีกประมาณ 20 นาทีนะ แล้วก็ถึง Nuwara Eliya เนี่ย สามทุ่มสี่สิบห้าเกือบ 4 ทุ่มนะครับ Let me see. See this video?
Yes, yes.
Oh, thank you.
India.
เดี๋ยวจะนั่งตุกๆไปโรงแรมนะห่างจากนี่4 กิโล คือแบบเวียนหัวมากเลยนั่งนาน10 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ มาแวะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะครับทุกคนหิวมากเลยอะหามาม่าสักกระป๋องแล้วกัน ผมหามาม่านะตอนนี้ได้แค่ขนมมาแค่ซองเดียวอยู่นี่เขาไม่กินมาม่ากันเหรอหาไม่เจอเลยอะ Excuse me, where can I find a cup noodle here?
Cup noodles?
Yes. ไปถามแต่แรกก็จบละ
Sorry, sir, finish.
Finish now. Oh my god. <laughs> Okay, thank you, thank you so much. อ๋อแต่ว่ามันมีแค่เนี้ย แต่ไม่มีถ้วยอ่ะไม่รู้ว่าโรงแรมจะมีถ้วยมีจานหรือเปล่านะ เอาสักอันก็ได้อ่ะ อันไหนดีอ่ะ อันนี้ กับอันนี้แล้วกัน สองอันไป
A few moments later.
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างปิดหมดแล้วครับทุกคนที่นี่เขาบอกว่าหลัง6:30เนี่ย ไม่มีอะไรแล้วครับ ที่เมือง Nuwara Eliya เนี่ย ให้ดูสภาพห้องนะ เป็นเกสต์เฮาส์นะครับผม นี่มาม่า ที่ซื้อมา รสชาติคล้ายๆกับมาม่ารสหมูสับบ้านเราเลยครับ Good morning ครับทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 2 ของ Nuwara Eliya ของผมนะ เดี๋ยวให้ดูที่นี่ก่อนแล้วกัน อันนี้เหมือนเขาเป็นเกสต์เฮาส์ของคน local ที่นี่นะครับ
Hello. I was looking for you.
Good morning.
Oh, you want to take the video? No problem. Take it.
<laughs> Thank you. <laughs> ลุงคนเมื่อกี้ลุงเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็แบบรอผมไง ปกติที่นี่หลัง6 โมงเขาก็จะมืดหมดแล้วใช่ป่ะ แต่ลุงเขาก็รอผมมาถึง แล้วก็แบบเอาถ้วยมาม่ามาให้ ต้มน้ำร้อนให้ แล้วก็เอาน้ำมาให้อะไรอย่างเงี้ย Hello.
Yes.
Can I see inside?
Yeah.
What's your name, sir?
I'm Rajendran.
Rajin, Rajin. I'm Cakes. Nice to meet you.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Thank you for the warm welcome and sorry for disturbing you last night because of the
It's okay. It's our obligation and it's our duty to take care of the guests whoever comes here.
<laughs> Yeah, because I didn't expect that the train was delayed to like
Yeah.
1.5 hours. Yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs> Do you have any recommend for the people, especially the Thai people who really want to come to travel in Nuwara Eliya?
Yeah, we expect the people who is willing to come, but especially we don't get much people from Thailand.
Yeah.
So you should some of the promote some through the embassy, try to send some tourists from Thailand.
Yeah. Yeah.
Yeah, it will be much appreciable.
Okay.
Yeah, we are happy to see people like you all, you are understanding and respecting people, and at the same time, we also do the same thing, repeat the same thing for you.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Yeah, that's good. That's nice. โอเคครับ ใครที่จะมาเที่ยวที่ Nuwara Eliya Sri Lanka เนี่ย ก็สามารถติดต่อลุงได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม เกสต์เฮาส์เขาก็น่ารักดีนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องไว้อย่างนี้นะ มีได้แบบรางวัลจาก Trip Advisor ด้วยนะครับผม ได้คะแนน 9 9 ดาวจาก Booking.com นะครับ นี่ เจ้าของเกสต์เฮาส์ก็ใจดีมากๆ แนะนำเลย อันนี้เป็นบริเวณชั้น 2 นะครับ เป็นที่ทานอาหารเช้านะ เมื่อกี้ก็มีนักท่องเที่ยวยุโรปเขามากินอาหารเช้าที่นี่กัน Hey, good morning. นี่ข้างบนก็จะเป็นห้องหมดเลยนะครับ แล้วก็มีที่ให้มาเป็น common area นะครับผม แต่ผมพักแค่คืนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะต้องย้ายที่พักคืนนี้ด้วย อันนี้เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูห้องชั้น 2 นะ ลุงเขาอนุญาตให้ขึ้นมาดูนะครับ นี่เป็นห้องแบบเดียวกันหมดเลยนะครับทุกคน สังเกตว่าห้องที่นี่เขาจะไม่มีแอร์ให้นะครับ ไม่มีเลยนะ ห้องผมก็ไม่มี เพราะว่าที่เมือง Nuwara Eliya เนี่ย อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 16 ถึง 20 องศาทั้งปีครับ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบสูง อากาศเลยจะหนาวเย็นทั้งปี เลยไม่จำเป็นต้องมีแอร์เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศวิวข้างนอกนะ เนี่ย เป็นวิวไร่ชานะครับทุกคน ไร่ชาหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเมืองนี้เขาดังเรื่องชามากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อนนะ ลุงเขาเตรียมข้าวมาให้แล้ว
You can take this room also if you like.
โอเค thank you sir. ว้าว อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ก็เหมือนเป็นแบบชนบทของที่ประเทศ Sri Lanka เลยนะครับทุกคน โอ้ตรงนั้นเป็นหมอกควันเต็มเลยนะครับ ปกคลุมภูเขาอะ Hello sir. <laughs> How are you? โอ้ยย้อนแสง อากาศดีมากๆเลยอะแบบอยู่ที่เมือง Colombo เนี่ยคือแบบมีแต่กลิ่นควันรถอะไรเนาะ อันนี้มีออมเล็ตนะ ออมเล็ตคล้ายๆกับที่อินเดียเลยนะครับ แล้วก็มี butter ให้นะ แล้วก็ผลไม้นะครับผมมะละกอ กล้วย Yeah. อืมอร่อยนะ เหมือนอินเดียแต่รสชาติไม่เหมือนอินเดียครับ งงปะออมเล็ตที่อินเดียเนี่ยจะมีความเค็ม แต่ที่นี่คือแบบไม่เค็มเลยนะ เหมือนแบบคล้ายๆไข่ตุ๋นนะครับทุกคน รสชาติคล้ายๆไข่ตุ๋นแล้วเครื่องข้างในเขาจะใส่ผัก ใส่อะไรอะหอมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนมีใส่ใบมิ้นท์ด้วยนะอร่อยดี Here is the perfect base to explore the tea plantation. So I want to visit some.
Yeah, yeah.
Yeah. Is there many tea plantation here?
Yeah, it's surrounded with a tea plantation.
Yeah. Oh, so which is the most famous tea plantation here? Like Pedo plantation?
Petru, Court Lodge Estate, all this is comes under the company. It's a private company, and if some are run by the government.
Yeah.
So you go with the guy,
Yeah.
and then he will show you all the places. But if the long you take more time, he will charge you more.
Oh.
If you follow that, the rates will be, if you go and spend.
For 1 hour, right?
Yeah, it's not actually the P2 is dropping you and the lover slip maybe about 1,500, I think the minimum price.
Is yeah.
If you take more time, he will charge you about another 500 rupees or something like that.
Oh, it
Not much.
okay.
Yeah, I can tell the boy.
Oh, okay.
Yeah.
So, it's like the same guy
Yeah, same guy.
who picked me up last time, right?
Yeah. Yeah.
Okay. Okay.
He's a good guy and he won't cheat you. And then if he cheat you, he come here, I cut him.
<laughs>
<laughs>
Okay. Thank you.
Right.
I appreciate that.
You know, yesterday, a lot of people were grumbling to come and pick you up at that time. They said, no, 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 no. Because they were asking 2,000 rupees. I said, no, this is my guest who is coming and depending on me and he is relying on me.
Okay.
Then I can't cheat him.
Okay. Thank you.
Right? I want to be honest. I'm honest with you, you come with me again and you bring some other people come here.
พอได้คุยกับคุณลุงแล้วผมก็แอบเสียดายนะครับว่าทำไมผมพักที่นี่แค่1คืนเท่านั้นครับ เพราะว่าอีก2คืนเนี่ยผมก็ต้องย้ายที่พักแล้วครับ ถ้าผมรู้ว่าคุณลุงเขาจะน่ารักและจริงใจขนาดนี้เนี่ยผมคงไม่ย้ายไปไหนแล้วครับ Alright. See you soon.
Okay.
Okay. ลุงเข้าไปซื้อของอยู่ที่ตลาดนะครับผมเพื่อมาทำอาหารให้แขกกินนี่แหละอ่ะอันนี้บริเวณข้างนอกนะครับ ของguest house นะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ เมืองนี้แบบเขียวขจีเลยนะ แต่ตอนกลางคืนแอบเปลี่ยวนะครับทุกคน มืดมากไม่มีไฟเลย สังเกตเนี่ยมันไม่มีไฟตามเสาเลยนะ เนี่ยโหตรงนั้นก็เป็นภูเขานะ ตอนนี้ผมอยู่กับ Hello.
Hello, hi. So I'm a Kishore. I'm a tuk-tuk driver. We are going to now tea factory and waterfall tour.
I think the town still have like that British countryside feel, right?
British?
Yeah. Oh, I like this view. คล้ายๆกับภาคเหนือบ้านเราป่ะ โห อย่างสวยครับวิวอ่ะ Wow, what is this? This ผมไม่ไหวละ Hi, how are you? เป็นไปได้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่า